สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดรศิริวัฒน์คองบุญจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหน่วยวิทยาบริการคณะสังคมศาสตร์พุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรีวันนี้ผมและทีมงานครับได้มาลงพื้นที่อย่างวัดทรายงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับวัดทรายงามแห่งนี้มีพระครูจิตรการโกวิทนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าคณะตำบลจันทนิมิตรฝ่ายธรรมยุทธ์วัดแห่งนี้เป็นวัดป่าอรัญญวาสีสถานที่รื่นรมนะครับจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับจะมีป้ายหน้าวัดนะครับอรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นามามิหังนะครับซึ่งเป็นคาถาของท่านพ่อลีพระวิสุทธิยานธรรมรังสีคัมภีร์และเมธาจารย์นะครับซึ่งท่านได้มา บุกเบิกและก็สร้างวัดป่า ให้เป็นที่ประพฤติปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะวัดแห่งนี้ครับก็จะมีเนคขมมะมีชีพราหมณ์มาบวชมาประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นประจำ วัดแห่งนี้ยังมีสวนสุขภาพนะฮะมีลูกประคบที่ เก็บมาจากวัดวัดนี้นะครับเอามาเกี่ยวกับดูแลสุขภาพมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลรพสต นะฮะมีวิหารบุรพาจารย์มีพระอุโบสถและก็เจดีย์อยู่บนยอดเขานะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม ไปไปชมซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับก่อนอื่นเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับกราบนมัสการพระอาจารย์นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านพระครูจิตรการโกวิทเจ้าวัดวัดไทรงามเจ้าคณะตำบลจันทนิมิตรฝ่ายธรรมยุทธ์และอีกท่านหนึ่งครับตอนนี้ ท่านผมยืนอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลท่านผอ.จรัญโพแก้วครับ วันนี้จะกราบนมัสการถามว่าโรงพยาบาลรพสตแห่งนี้มีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้างครับนมัสการครับ
ก็ ทางวัดไทรงามเนี่ยโดยอดีตเจ้าอาวาส พระอาจารย์สังคมมันตคุโตท่านก็ได้เมตตาให้ทางสถานีอนามัยตำบลหนองบัวเนี่ยมามาตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือ ของบริเวณวัดเพื่อ ให้การบริการรักษา สุขภาพนะกับคนเจ็บคนป่วยที่ อยู่ในบริเวณตำบลหนองบัวแห่งนี้ ก็โดย ขณะนี้ก็มีท่านผอ.จรัญโพแก้วนะ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัวแห่งนี้ ตอนนี้ท่านก็ มารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการที่นี่อยู่
ครับ ก็เป็นการกลั่นกรองก่อนใช่ไหมครับก่อนที่จะไปตามโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลของรัฐครับผม
ก็เนื่องจาก อยู่ด้วยกันเนาะอยู่ใกล้ๆกันอยู่ในบริเวณวัดด้วย ซึ่งถ้า ทาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแห่งนี้ มี มีความต้องการอยากจะให้ทางวัดช่วยสนับสนุน ในด้าน ต่างๆทางวัดก็พร้อมเพราะว่า เห็นว่าเป็นประโยชน์ ต่อชาวบ้านแล้วก็ต่อชุมชน ก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนอย่างเต็มที่
น่าชื่นใจนะครับเพราะว่าพี่น้อง ชาวหนองบัวหรือหมู่หนึ่งนะครับในเขตวัดไทรงามแห่งนี้ได้มาใช้บริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลรพสตแห่งนี้ซึ่งท่านพระครูจิตการโกวิทท่านก็ได้ให้การช่วย support สนับสนุนต่างๆนะครับลำดับต่อไปเราไปจุดไหนครับท่านพระครูครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูทาง นวดแผนโบราณ
ครับ ครับเพื่อสุขภาพ
ใช่เพื่อสุขภาพ
โอเคครับงั้นกราบนมัสการนิมนต์นะครับครับเชิญครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับชมรมผู้สูงอายุหนองบัวงามนะครับท่านพระครูครับ ที่ชมรมแห่งนี้ที่สวนนวดสมุนไพรแห่งนี้ให้บริการอย่างไรบ้างครับผม
นะ ก็ให้บริการนวดแผนโบราณกับผู้ที่มีอาการ
ครับ
ปวดแข้งปวดขานะต้องการนวดเพื่อรักษาโรค
เกี่ยวกับ ครับ
นะโรคภัยไข้เจ็บนะก็สามารถมานวดรักษาได้
ครับ
นะก็จะมีทางผู้สูงอายุหนองบัวงามเนี่ยเขาเป็นหมอนวดแผนแผนไทยด้วยเขาก็จะให้บริการนวด
ครับ
นะสำหรับท่านที่มีความประสงค์ที่จะมาใช้บริการนวดแผนไทย
ครับท่านพระครูครับเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นเกี่ยวกับลูกประคบครับที่วัดของเราได้มีการที่ศูนย์นวดของเราเนี่ยมีการได้จัดทำลูกประคบสมุนไพรเองหรือเปล่าครับ
มีมีการจัดทำลูกประคบด้วยเพราะว่าบางทีต้องใช้
ครับ
ลูกประคบ ช่วยช่วยประคบ
ครับอ๋อครับ
เป็นการคลายเส้น
ครับ
แล้วก็ช่วยในการรักษาการนวดก็จะมีประสิทธิภาพ
ครับ
ทำให้ได้ผลเร็วขึ้น
โอเคครับได้งั้นนิมนต์ท่านพระครูนำชมหน่อยครับด้านในเลยครับนมัสการครับ ครับท่านผู้ชมครับที่ผมถืออยู่นี้เป็นลูกประคบของวัดไทรงามซึ่งได้จัดทำที่นี่เองนะครับอยากนมัสการถามพระอาจารย์นอกจากลูกประคบเรานวดแล้วเพื่ออะไรบ้างครับ
ก็เป็นการนวดเพื่อผ่อนคลายนวดคลายเส้นแล้วก็มีนวดประคบ
ครับผม ครับ
นวดประคบด้วยลูกประคบสมุนไพรเพื่อรักษาอาการปวดเมื่อยรักษาอาการ
อืม
เจ็บป่วยได้
ครับผม
นะ
มีผู้มาใช้บริการเยอะไหมครับวัน
บางวันก็มีเยอะ
ครับ
นะบางวันก็
ครับผม
ลดน้อยลงไปบ้าง
ครับอ๋อ
แล้วแต่บางวัน
ครับผมท่านพระครูครับนอกจากนวดประคบนวดผ่อนคลายแล้วยังมีอะไรครับ
ก็จะมี อบสมุนไพรด้วยความร้อน
อ๋อ ครับ
เพื่อ เป็นการรักษาช่วยรักษาอาการเจ็บป่วย
อืม
ให้ได้ผลเร็วยิ่งขึ้น
ครับผมท่านผู้ชมครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่วัดไทรงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับขอเรียนเชิญมานวดสมุนไพรนะครับทั้งมีลูกประคบนะมีห้องอบสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับก็เชิญมาใช้บริการได้ที่นี่เลยนะครับ ครับนิมนต์ครับ ครับตอนนี้เรามาถึง ด้านหลังพระอุโบสถนะครับ ซึ่งมีรูปหล่อของ บุรพาจารย์นะครับท่านพ่อลีนะครับหรือ พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์นะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ด้านหลังอุโบสถของวัดไทรงามแห่งนี้นี่ใช่ไหมครับท่านพระครูครับ
ใช่
อ๋อทำพิธีหล่อช่วงไหนครับ
ก็ ตั้งแต่ตอนสร้างอุโบสถเสร็จ
ครับ
ก็ได้ นำรูปหล่อของท่านพ่อลีเนี่ยมาตั้งไว้
ครับ
ตรงนี้ ก็ต้องเรียกว่า เป็น ด้านหน้าอุโบสถ
อ๋อครับ
ด้านหน้าอุโบสถ
อ๋อ
เพื่อ ศรัทธาญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ท่านพ่อลีมาก็จะได้มากราบสักการะบูชา
ครับ
ท่านพ่อลีได้
ครับ อาจารย์มนต์ครับ จุดนี้คืออะไรครับอาจารย์
เป็น ที่ประดิษฐานตั้งเป็นรูปหล่อท่านพ่อ
ครับ
กงมา บุรพาจารย์ผู้ก่อตั้งวัดไทรงาม
อ๋อครับ
แล้วก็มีรูป หล่อของพระอาจารย์สังคมมันตะคุตโตด้วยอดีตเจ้าอาวาสวัดไทรงาม
อ๋อครับท่านพระครูครับด้านบนเป็นอะไรครับผมบรรจุ
ด้านบนก็มีระฆัง
อ๋อครับ
ตรงนี้เดิมทีเป็นเป็นหอระฆังประจำประจำวัด
ครับ ครับ
ซึ่งต่อมาก็ดัดแปลง ด้านล่างก็เลยทำเป็น ที่
วิหารบุรพาจารย์
ใช่
อ๋อครับตรงชั้นชั้นก่อนหอระฆังตรงนี้บรรจุอะไรอาจารย์
ก็นำพระพุทธรูป
อ๋อ
ที่ อยู่ที่วัด
ครับ
นี้มาโดยตลอดเนี่ยนำไปประดิษฐานตั้งไว้เพื่อเพื่อสักการะกราบไหว้บูชา
โอ้ครับสาธุครับครับผมครับงั้นเราชม จุดอื่นต่อนะครับนมัสการ ครับผม ครับตอนนี้ผมกับท่านพระครูพิจิตรจิตการโกวิทนะครับได้เข้ามาภายในอุโบสถของวัดไทรงามเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่าพระอุโบสถหลังนี้นะครับโอโถงแล้วก็ สวยงามนะครับสวยงามเป็นสถานที่ที่พระสงฆ์ท่านมาลงสังฆกรรมเช่นภิกขุโอวาทปฏิโมกข์นะครับ ด้านข้างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะมีพระอัครสาวกครับอาจารย์
ใช่
พระพุทธรูปหยกหรือเปล่าครับอาจารย์
พระพุทธรูปหยกขาว
อ๋อหยกขาวนะครับอาจารย์แล้วก็ด้านล่างก็จะมีพระบุรพาจารย์ พระ
มีหลวงปู่มั่น
ปู่มั่นนะครับ
ท่านพ่อลีแล้วก็ท่านพ่อกงมา
ครับ โอ้ครับผมอาจารย์ครับ ครับอาจารย์ในเขตสังฆาวาสนะครับ
ใช่ เขตกุฏิสงฆ์
อ๋อ ตอนนี้มีพระจำพรรษาเท่าไหร่
ตอนนี้มียี่สิบแปดรูป
อ๋อครับผมเยอะถือถือว่าเยอะ และนอกจากนั้นยังมีชีพราหมณ์ด้วยนะ
ชีพราหมณ์ก็อีก สิบสี่สิบห้าคน
ครับ ครับ สระน้ำนี้ ทำที่ <laughs> ลอยกระทงได้เลยนะครับอาจารย์
ลอยได้
ลอยกระทงมีปลา มี เขตอภัยทานเนาะ
ใช่
มีคนมาปล่อยมีเต่ามีปลา วัดป่าแห่งนี้เป็นสถานที่สัปปายะร่มรื่นมากเลยครับเหมาะสำหรับการบำเพ็ญสมณธรรม นะครับท่านพระครูดูดูกุฏิของเขตสังฆะ ก็สงบเรียบนะครับ
ใช่
ครับ
ด้านในนี่ก็จะเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ละเป็นกุฏิพระ
อ๋อครับ ก็มีที่เดินจงกรมเนาะ
อ่า
ที่เดินจงกรม เขตป่า
ใครที่ชอบอยู่แบบสงบเงียบก็จะมาอยู่บริเวณริมเขา
ริมเขาด้าน
เพราะว่าเพราะว่ามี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 เขาลูกเล็กๆอยู่ในวัดด้วย
อ๋อครับ
ก็ได้สร้างเจดีย์ไว้บนยอดเขา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
ครับเจดีย์นั้นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุใช่ไหม
ใช่
อ๋อมีพระคณสาวก
บรรจุพระ มี
ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระเกจิอาจารย์บุรพาจารย์ด้วย
ใช่
อ๋อครับ
อธิธาตุของครูบาอาจารย์ของหลวงปู่หลวงตา
ครับ
แล้วก็นำมาบรรจุไว้ที่พระเจดีย์นี้
อืมครับท่านพระครูครับจากด้านด้านล่างขึ้นมาสู่ยอดพระเจดีย์เนี่ย บันไดกี่ขั้นครับผม
ก็ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดขั้น
โอ้โหเนาะด้วยแรงศรัทธา จะได้มากราบพระเจดีย์และก็พระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ไม่เหนื่อยเลยนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับท่านผู้ชม สวยงามมากเหลืองอลามเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุ อธิธาตุของ พระอัครสาวกและก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่ได้นำมาบรรจุไว้ ด้านบนเจดีย์นี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงยอดเขาเจดีย์ของวัดไทรงามเหมือนได้ขึ้นสวรรค์จุฬามณีเจดีย์ยังไงอย่างนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับสวยงามมากเดี๋ยวเราไปชมด้านในนะครับ อของพระเจดีย์นะครับเชิญเลยครับ
ได้ สร้างเจดีย์หลังนี้เสร็จเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ครับ
แล้วก็นำพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้ แล้วก็มีพระศิวลี
พระศิวลี
เพื่อให้เป็นที่สักการะกราบไหว้บูชา
ครับ
ของผู้ที่ ขึ้นมากราบสักการะ เจดีย์แห่งนี้
ครับแล้วด้านนี้นะครับท่านพระครู
อันนี้ก็ ด้านบนพระเจดีย์เนี่ยจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระอธิธาตุของครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา ก่อนที่จะทำการบรรจุ เราก็จะถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็ นำมาใส่ไว้ที่ตู้เพื่อ เพื่อเอาไว้ดูว่า เราได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระอธิธาตุของ หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์รูปไหนไปบ้าง ก็จะมีรูป เมื่อตอนที่ทำพิธีบรรจุ
อันนี้ก็จะเป็นพระธาตุของหลวงปู่กงมา
ใช่
ซึ่งท่านเป็นผู้
ก่อตั้งวัดไทรงาม
ก่อตั้งวัดไทรงามนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่บนเขาเจดีย์ของวัดไทรงามนะครับได้ชมพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเกจิต่างๆนะครับทิวทัศน์ด้านนอกก็สวยงามนะครับซึ่งอยู่บนยอดเขาของวัดไทรงาม ลำดับต่อไปนะครับจะได้นำท่านผู้ชมไปในช่วงการสนทนาธรรมกับท่านนาวาตรีพรพยนต์เกิดรัตน์ขอเรียนเชิญเลยครับ
ครับขอบคุณท่านดรศิรวัฒน์อย่างสูงนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านรายการธรรมสัญจรในช่วงของ แสวงธรรมในวันนี้กับผมก็ได้ มีโอกาส พูดคุยกับท่านพระครูจิตการโกวิทเจ้าวาดวัดไทรงามอีกครั้งหนึ่งนะครับนมัสการพระคุณเจ้านมัสการท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจริญพร
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับที่พาทีมงานแสวง บุญแสวงธรรมนั้นไปชมความงดงามความร่มรื่นของวัดไทรงามซึ่งก็เป็นที่ประทับใจของคณะถ่ายทำเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ พระอาจารย์ครับวัดไทรงามเนี่ย โดยประวัติความเป็นมาแล้วก็จะมีครูบาอาจารย์ที่สำคัญสำคัญ ที่พระอาจารย์ยังไม่ได้ กล่าวถึงก็ในโอกาสในโอกาสช่วงนี้พระอาจารย์ก็นิมนต์กล่าวถึงสักเล็กน้อยนะครับพอให้ประชาชนได้เข้าใจ
ครูบาอาจารย์รูปแรกที่มีความสำคัญต่อวัดไทรงามก็คือท่านพ่อลีธรรมทโล
ครับ
ซึ่ง ตอนที่ท่านพ่อลีได้มา พัก จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าคลองกุ้งเนี่ยชาวบ้านตำบลหนองบัว ก็ได้เดินทางไปทำบุญ กับท่านพ่อลีที่วัดป่าคลองกุ้งแล้วก็ มี ความศรัทธา อยากจะให้ มีพระกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นที่ท่านพ่อลีนำ นำมาเผยแพร่พาญาติโยมประพฤติปฏิบัติเนี่ยมา อยู่ยังตำบลหนองบัวบ้าง ก็ท่านพ่อลีถ้านึกถึงสหธรรมิกของท่านก็คือท่านพ่อกงมาจิระปุญโญ ซึ่ง ภายหลังที่ท่านพ่อกงมาได้เดินทางมา จังหวัดจันทบุรีแล้วไปพักอยู่ที่วัดป่าคลองกุ้งเนี่ย ชาวบ้านชาวตำบลหนองบัวก็ได้เดินทางไปอาราธนานิมนต์ท่านพ่อกงมา ให้มาอยู่ที่ตำบลหนองบัว ท่านพ่อกงมาจิรปุญโญเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุรพาจารย์ผู้ก่อตั้งวัดไทรงาม
ครับ
ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย ท่านพ่อกงมามีสามเณรรูปหนึ่งติดตามท่านมาด้วย ตอนนั้นชื่อว่าสามเณรวิริยัง สิรินทโลเนี่ย ซึ่งปัจจุบันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังเนี่ยก็ได้รับโปรดเกล้า เป็น พระราชาคณะ ที่สมเด็จพระญาณวชิโรดม
อ๋อสาธุครับหลวงปู่วิริยังนี่เป็นเณรตามหลวงปู่คงมามาที่จันทบุรีตั้งแต่ สมัยนู้น
ใช่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
อ๋อครับครับนั่นเลยครับถึงว่า หลวงปู่คงมาจึงมีรูปหล่อของท่านประดิษฐานไว้ที่นี้ครับ นอกจากหลวงปู่คงมาหลวงปู่วิริยังแล้วยังมี พระเถระอื่นๆอีกไหมครับที่เกี่ยวข้องกับวัดไทรงาม
ใช่ก็หลังจากที่ที่ได้ก่อตั้งวัดไทรงามแล้วเนี่ย พระภิกษุ รูปแรกที่ ที่บวชที่วัดไทรงามนี้ก็คือหลวงปู่เจี๊ยะ
อ๋อหลวงปู่เจี๊ยะหลวงตาเจี๊ยะนี่นะ
ใช่หลวงปู่เจี๊ยะจุนโท
ครับผมอ๋อหลวงปู่หลวงตาเจี๊ยะนี่คนหนองบัวเหมือนกันใช่ไหม
คนหนองบัว
อืมครับครับครับ
ต่อมาก็มีหลวงปู่แบนหลวงปู่แบนธรรมทโล
พระอาจารย์แบนอันนี้ทราบมานานแล้วว่าเป็นคนหนองบัว
ใช่ นะแล้วก็ หลวงปู่วิริยังนะ ท่านก็เคย เป็นเจ้าอาวาสวัดไทรงามด้วยนะตอนที่
อ๋อครับครับ
ท่านได้บวชพระแล้วนะท่านก็ยังสร้างวัดที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ย จำนวนถึงสี่ถึงห้าวัดด้วยกัน
อืมครับครับ
มีวัดดำรงธรรมารามที่อำเภอขลุงวัดมณีคีรีวงศ์
ครับ
วัดสถาพรพัฒนาราม นะดังนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระญาณวชิโรดมเนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นบุรพาจารย์ของวัดไทรงามอีกรูปหนึ่ง
ครับ ครับผมครับผม
ที่ท่านยังอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับครับ อ๋อครับ ท่านผู้ชมครับ ที่กับผมยืนอยู่กับพระอาจารย์พระครูจิตรการโกวิทนี่คือยอด พระเจดีย์วัดไทรงามนะครับ ขอเรียนถามนะครับเจดีย์องค์นี้ ใครเป็นผู้ริเริ่มและดำเนินการก่อสร้างครับ
ก็พระอาจารย์ประทุม ตอนนั้นท่าน เป็นพระครูญาณวิโรจน์
อ๋อ ก็เป็นเจ้าวาดวัดไทรงามเหมือนกันนะ
ใช่ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดไทรงามแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งเจดีย์แห่งนี้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ครับผมครับผมท่านผู้ชมถ้ามองไปทางทิวทัศน์ด้านหลังของกระผมกับท่านพระอาจารย์นะครับก็จะเป็นเทือกเขาสบาบ เทือกเขาสบาบที่มีชื่อเสียงของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ผมแบบวันนี้ภูมิใจมากพระอาจารย์ภูมิใจมากเป็นพิเศษเลยนะครับรู้ไหมครับภูมิใจเรื่องอะไร ที่เดินภูมิใจที่เดินขึ้นมาไหว <laughs> นึกว่าจะไม่มีโอกาสมาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วนะครับ
แสดงว่า โยมอาจารย์พรพยนต์เนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง
ครับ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  ก็เวลาที่จำกัดนะครับ ที่สามารถขึ้นมาถึงยอดพระเจดีย์วัดไทรงามได้นี้พระอาจารย์นะครับเป็นข้อคิดทางธรรมะที่สำคัญยิ่งนะครับพระอาจารย์ช่วยสรุปตรงนี้ให้นิดนึงครับ
ก็จากสภาพเศรษฐกิจสังคมและการเมืองในปัจจุบันนี้ ก็พวกเราทุกๆคนก็จะต้องมีความอดทน
ครับเหมือนกับที่ขึ้นบันไดเจดีย์มาใช่ไหมครับ
ใช่มีความอุตสาหะมีความเพียร และที่สำคัญก็คือ เราจะต้องมีสามัคคีธรรม
ครับครับครับ
ความสามัคคีเนี่ยจะก่อให้เกิดความสุขได้ และความอดทนนั้นจะเป็นบรมธรรมอุดหนุนให้ พวกเราทุกๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ
ครับ ครับสาธุครับ สุดท้ายนี้ก็เพื่อความเป็นมงคลความสิริ เจริญรุ่งเรืองของท่านผู้ติดตามรายการ ธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมในวันนี้นะครับนอกจากหัวข้อธรรมะที่สำคัญที่พระอาจารย์ให้แล้วก็อยากจะให้ได้พรนะครับถึงท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆคนนะครับ
ใช่ อาตมาก็ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือ คุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ตลอดจนอำนาจบุญกุศลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราทุกคนเคารพนับถือบูชา จงมารวมเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยสนับสนุน ให้พวกเราทุกๆคนเนี่ยจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมวันนี้นะครับเรามาปิดรายการกันบนยอดพระเจดีย์วัดไทรงามและมี background เบื้องหลังนะครับก็คือเทือกเขาสบาบของจังหวัดจันทบุรีนะครับ โอกาสหน้า ธรรมสัญจรจะไป ที่ไหนนะครับจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสิ่งที่ดีที่งามทางพุทธศาสนาวัดไหนต่อไปนะครับโปรดติดตามนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูกิตการโกวิทวัดไทรงามและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ